เอาดีครับ FC ช่อง South East Asia ผมแอดมินลิงขี้คุยนะครับ เอาวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากที่ตอนนี้มี คนพยายามโจมตีอาจารย์เบียร์นะให้อยากให้เลิกสอนธรรมนะผมก็ดูข่าวอะไรหลายๆช่องก็ มีเยอะผมคิดว่า ท่านทุกท่านคงเห็นนะ ประเด็นคืออย่างนี้ ผมมีความคิดว่าถ้าอาจารย์เบียร์เลิกสอนจริงๆเนี่ย มันจะเป็นผลดีหรือจะเป็นผลเสีย ผมก็พยายามคิดวิเคราะห์นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย ศาสนาพุทธเราเนี่ย มันเหมือนเงียบๆมานานนะ เงียบมานานยังไงคือ เขาเรียกว่าอะไรความศรัทธาของคนเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นใหม่นะคือคนรุ่นใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าน้อยมากที่จะไปศรัทธา ส่วนมากจะเป็นคนรุ่นเก่าที่เคยศรัทธามาก่อนก็ค่อยๆแบบ ลดไปก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไปชอบสายมูใช่ไหมคือมีความเชื่อในด้านสายมูก็จะออกแนวสายมูไปเลยก็คือไปเชื่อแบบนั้นไปเลย แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ชอบสายมูคือมองว่าสายมูไม่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ก็จะออกแนวแบบ พอไปตรงไหนก็จะเจอพระหรือเจออะไรที่เป็นสายมูก็จะไม่ค่อยเข้าไปก็จะถอยๆออกมาก็คืออยู่นิ่งๆไม่ใช่ว่าเลิกนับถือเพียงแต่ว่ายังหาจุดของตัวเองไม่ได้ ส่วนเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ก็คือพอพ่อแม่หรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยก็จะห่างๆเพราะว่าเขาจะมีโลกส่วนตัวของเขาคือทางโลกออนไลน์ของเขานะครับมันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยสนใจอะไรเลย พอมาวันหนึ่งมีอาจารย์เบียร์ขึ้นมาแล้วเผอิญอาจารย์เบียร์เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ มันก็ทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบ เหมือนเคว้งคว้างอ่ะยังไม่รู้อะไรจับต้นชนปลายยังไม่ถูกตามหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ พอมาเห็น แล้วเกิดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในใจ แล้วก็มีการแบบ ติดตามโน่นนี่กลายเป็นชอบกลายเป็นสนใจธรรมะขึ้นมากลายเป็นไปศึกษา ซึ่งก็มีเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีคนรุ่น เขาเรียกอะไรมีอายุหน่อยที่แบบ ห่างๆจากเรื่องศาสนาไปเพราะว่าด้วยเหตุผลการงานด้วยเหตุผลทางเรื่องของว่าที่แบบมันมีสายมงสายมูอะไรเยอะอย่างเงี้ยคนบางคนไม่ชอบใช่ไหมคือมันดูงมงายกันไปเขาก็ห่างๆไป พอมาเห็นอาจารย์เบียร์ขึ้นมาก็โอ้โหมาเข้ามาใหญ่เลยทีเนี้ยกลายเป็นว่ากระแสอาจารย์เบียร์เลยค่อนข้างจะเปรี้ยงป้างในโลกออนไลน์ ซึ่ง ผมมองว่า เป็นมิติใหม่นะในการสอนธรรมที่แบบ คือเมื่อก่อนมีคนสอนไหมก็มีนะก็มีแต่ว่า ด้วยการตอบคำถามให้ตรงใจตรงประเด็นแบบกับ เขาเรียกคนรุ่นใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ฉะฉานเหมือนอาจารย์เบียร์เพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ว่าจะยิงคำถามอะไรไปนะสามารถตอบได้ ถามว่าตรงใจหรือไม่ตรงใจไม่รู้ถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แต่คือตอบได้ในแง่ของ ก็เลยฉับไว ชี้ประเด็นได้ตรงเปี้ยงอาจจะตอบตามธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แต่มันอาจจะไม่ตรงใจหรือไม่ตรงตามความเชื่ออะไรต่างๆของแต่ละบุคคลแต่ละคนอาจจะเป็นไปได้ ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นมา พอเกิดประเด็นขึ้นมา ก็มีอีกกลุ่มนึงต่อต้านใช่ไหมมาต่อต้านอาจารย์เบียร์ ว่าทำไม่ถูกอย่างง้นอย่างนี้เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ตัวเองมีความเชื่อเรื่องสายมูมานะครับ คืออาจจะไม่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าแบบแท้ๆตรงๆเลยก็เป็นไปได้นี่คือกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าไอ้วัฒนธรรมประเพณีที่ตัวเองทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ยคือส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธแต่จริงๆแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย บางทีอ่ะเราอาจจะไม่เข้าใจว่าคำสอนของศาสนาพุทธจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง มันอาจจะมีครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนแต่เราเข้าไม่ถึงจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพราะว่าท่านก็สอนในกลุ่มเฉพาะของท่านเราไม่มีโอกาสไปเข้าฟังธรรมจากท่านเราก็เลยไม่เห็นแต่พออาจารย์เบียร์มาสอนเนี่ยมันเหมือน คือทุกคนอยู่ในโลกออนไลน์ทุกวันเนี่ยมันอยู่ในโลกออนไลน์กันหมดทุกคนแล้วพออาจารย์เบียร์สอนเปี้ยงใช่ไหมมันก็ เข้าไปถึงจุดทุกคนก็อ๋อได้รู้ได้เห็นมันก็จะกลายเป็นประเด็นแตกออกมาเป็นสองทางแล้วคนที่เข้าใจก็คือโอเค เข้าใจตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เข้าใจว่าอาจารย์เบียร์สอนแบบนี้แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เข้าใจก็จะมองเฮ้ยอาจารย์เบียร์มาขัดขวาง วัฒนธรรมมาขัดขวางอะไรต่างๆที่ประเพณีที่เคยทำกันมาแต่โบราณหรือการปลุกเสกเรียกการทำสายมูอะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นขวางทางกันไป แล้ว มันก็ยังมีกลุ่มพระ บางท่านบางรูปนะครับ ที่ผมไม่รู้ว่าท่านรู้หรือไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าแต่ท่านก็ยังมาขัดมาขวางอาจารย์เบียร์ด้วยเช่น พระที่ชอบสายมูอะไรเงี้ย ก็มีออกมาโอ้โหอย่างที่เราเห็น ผมในฐานะเป็นคนที่แบบเป็นชาวพุทธคนหนึ่งผมมองอย่างนี้นะ ผมมองว่าอย่างนี้ ผมมองไปที่ครูบาอาจารย์ พระ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายๆรูปนะครับ หลวงพ่อหลายๆท่านที่ผมมองนะพยายามมองนะ ผมมองว่าท่านนะมองอาจารย์เบียร์ยังไง มองตรงเลยคือผมมองอย่างนี้คนอื่นจะมองไงผมรู้แต่ผมมองไปที่ ทำไมผมถึงมองไปที่พระผู้ใหญ่หรือพระหลายๆท่านที่ท่านเก่งๆหลายๆท่านเพราะอะไรผมมองว่า ถ้าท่านเห็นว่าอาจารย์เบียร์ผิด ท่านต้องออกมาตำหนิหรือออกมาชี้แจงหรือออกมาขัดขวาง ผมจะมองอย่างนี้เลยนะส่วนตัวผมเองคนอื่นมองไงไม่รู้ แต่ถ้าท่านไม่ได้ขวาง แต่ท่าน อาจจะชี้แนะตรงนี้ผิดนะท่านมาชี้ตรงนี้ถูกนะตรงนี้ตรงนี้ถูกทำต่อไปผมจะมองท่านพระเหล่านี้อย่างนี้ เพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติท่านเป็นผู้ที่เข้าใจหลักธรรมคำสอน เพราะฉะนั้นถ้าท่านมองว่าสิ่งนี้ไม่ผิดผมก็จะเชื่อว่าท่านมอง มันก็น่าจะไม่ผิดอย่างที่ท่านมองแต่ถ้าท่านมองว่าสิ่งนี้ผิดผมก็จะมองว่าผิดแต่ไม่ได้หมายความว่า พระหลายๆรูปท่านไม่ได้ชี้ผิดอาจารย์เบียร์นะก็อย่างพระ มหาสมบูรณ์เนาะ พระมหาวัฒนาอย่างเงี้ย หลายๆท่านก็ชี้ว่าผิดอะไรยังไงซึ่งท่านเหล่านั้นก็ชี้ให้เห็นโทษว่าอะไรผิดอะไรถูก ผมมองว่า นี่คือสิ่งที่ถ้าพระเหล่านี้ท่านมอง ว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้ขัดขวางใน คือพูดง่ายไม่ได้สอนผิดแบบ อะไรจะเละเทะไปหมดอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ผิดบ้างอะไรท่านปรับปรุงให้อย่างเงี้ยผมมองว่านั่นคือสิ่งที่ถูกนะ ผมก็เลยมองว่าถ้าผมจะฟังอะไรเนี่ยผมจะฟัง พระอย่างเงี้ยชี้อย่างเงี้ยแต่ มันมีพระบางรูปที่ออกมาขัดขวางอาจารย์เบียร์โน่นนี่นั่นผมก็พยายามฟังนะไม่ใช่ไม่ฟังไม่ใช่ว่าอันนี้ผมฟังแล้ว เพราะผมมองย้อนกลับไปที่วัดปฏิบัติของพระเหล่านั้น มันทำให้ผม อ๋อ ใช่ไหมครับ วัดปฏิบัติของตัวท่านเองอ่ะท่านก็ไม่ได้มีวัดปฏิบัติพอที่จะเหมือนทำตามพระธรรมวินัยขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ และทีนี้ถ้าท่านจะมาชี้ ผมก็ดูแล้วมันก็ไม่ น่าจะถูกสักเท่าไหร่ในมุมของผมนะ แต่ผมจะมองไปที่พระที่ท่านมีวัดปฏิบัติที่ถูกต้องอ่ะท่านมองยังไงท่านชี้ยังไง นี่คือมุมของผมนะผมก็จะมองอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พอผมฟัง อาจารย์เบียร์แล้วก็ดูพระเหล่านั้นแล้วก็ดูหลายๆคนที่ต่อต้านนะผมมองไปมองมาเนี่ย ผมก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมคนไทยส่วนมาก ที่ถึงได้ชอบอาจารย์เบียร์และส่วนมากไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าไม่จะเป็นโรงเรียนมหาลัยอะไรต่างๆถึงได้เชิญอาจารย์เบียร์ไปสอน เพราะผมมองว่า บุคคลเหล่านั้นท่านก่อนที่จะเชิญใครไป เขาเรียกอะไรไปสอนธรรมนะ ท่านต้องศึกษาอยู่แล้วเขาต้องมองอยู่แล้วว่าเอ้ยคนคนนี้เป็นไงสอนดีไหมมีความรู้มากพอที่จะไปให้ความรู้ กับศิษยานุศิษย์หรือว่าไปให้ความรู้กับผู้คนไหม คือผมมองอย่างนี้พอผมมองอย่างนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าใช่แหละเพราะยังไงอ่ะ ถ้า อาจารย์เบียร์สอนผิดจริงนะครับสอนผิดจริงเนี่ย คงไม่มีใครเชิญไปหรอก ใช่ไหมผมคิดอย่างนี้นะ ผมก็เลยมองว่าไอ้ผิดมันก็มีบ้างแหละนะแต่ว่าจะผิดมากผิดน้อยอะไรตัวนี้ผมไม่รู้ เราก็เลยต้องยึดเอาตรงนี้ ผมมองว่านะ ถ้า อาจารย์เบียร์ถูกขัดขวางจนไม่สามารถสอนธรรมได้จริงๆ ผมว่า ชาวพุทธเราก็น่าเสียดายนะเพราะว่านานทีปีหนจะมีคนที่มีความสามารถที่จะออกมาสอนธรรมมาพูดธรรมะของพระพุทธเจ้าและทำให้คนสนใจกันไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธอย่างเดียวคนที่นับถือศาสนาอื่นก็ยังมาให้ความสนใจด้วยเป็นปรากฏการณ์ที่ ผมคิดว่านะ อาจารย์เบียร์ควรจะได้สอนธรรมต่อไปไม่ควรจะต้องถูกหยุดการสอนธรรม สวัสดีครับ